สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดีผู้ชมที่กำลังเข้ามาที่ช่อง Pos A Channel อยู่ตรงนี้เนาะลำดับแรกเข้ามานะครับผมลำดับแรกเข้ามา ผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เราเป็นกำลังใจให้เราด้วยคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผมกดติดตามให้เราด้วยนะ วันนี้ผมจะพามานำเสนอตัวนี้เลย กล้วยไม้เอื้องสายสามสี เอื้องสายสามสีนะครับผม ทิ้งใบทั้งหมดนะครับผมเพื่อเตรียมออกดอก ทิ้งใบทั้งหมดเพื่อเตรียมออกดอกนะครับผม ต้นสมบูรณ์ครับเป็นงานกอใหญ่ ต้นสมบูรณ์เป็นงานกอเลยนะครับผม สำหรับท่านใดที่จะนำไปปลูกติดต้นไม้ สำหรับท่านใดที่จะนำไปปลูกติดต้นไม้หรือใส่กระถางนะครับผม แขวนห้อยหัวลงแบบนี้เลย แขวนห้อยหัวลงแบบนี้เลย จะยาวสวยแบบนี้เลยนะครับผม เวลาออกดอกเขาจะออกตามปล้องนี่ทั้งหมด คือจะสวยมากครับผม จะสวยมาก ความยาวถ้าเราเลี้ยงได้สมบูรณ์สามารถยาวได้ถึงสายละ4 เมตรเลยนะครับผม ออกดอกช่วงเดือนมกราถึงพฤษภานะครับผม เอื้องสายสามสีแบบนี้เลย เรามีจัดจำหน่ายอยู่ที่เพจบาบูสินค้าเกษตร หรือที่ช่อง Pos A Channel นี่อยู่ที่ 1 กิโลกรัม 800 บาท จัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผม หรือสำหรับท่านใดที่สนใจนะผมรับจำนวนที่มากขึ้นเนาะเราก็มีโปรโมชั่น 4 กิโล 2,000 บาท จัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม ได้ไม้คัดไม้สวยแบบนี้เลยนะครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจสามารถทักแชทหรือแอดไลน์หรือโทรมาได้เลยที่เบอร์ 095 941 8988 095 941 8988 นะครับ เอื้องสายสามสีดอกสีชมพูแซมขาวนะครับผมออกดอกเป็นพวงระย้านะครับผมออกดอกเป็นพวงระย้าตามสายลงมาแบบนี้เลยทั้งหมดนะครับผมเวลาออกดอกจะสวยมากนะครับผม ดอกมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับผมดอกมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับผม ด้วยความที่เป็นไม้ป่าพิเศษ ด้วยความที่เป็นไม้ป่าหายากนะครับผม น้องเขาจะค่อนข้างทน เขาจะค่อนข้างทนนะครับผมจะทน นะครับผมตายยากเนาะ สักพักหนึ่งเอาไปเลี้ยงเอาไปเกาะติดต้นไม้เขาก็จะแตกยอดใหม่ขึ้นมาแล้ว ถ้าได้ไม้ใหญ่แบบนี้เนาะได้ไม้ใหญ่แบบนี้สมบูรณ์ลำต้นอวบสมบูรณ์แบบนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับผมว่าจะไม่ได้ชมดอกคุณได้ชมดอกและสัมผัสดอกและกลิ่นของน้องแน่นอนนะครับผม กล้วยไม้เอื้องสายสามสีนะครับผมเอื้องสายสามสีนี้เป็นกล้วยไม้รากอากาศเป็นพืชอิงอาศัยนะครับผมชอบร่มรำไร วัสดุปลูกนะครับผมวัสดุปลูก เวลาปลูกให้ปลูกห้อยหัวลงมานะครับผมเวลาปลูกให้ปลูกห้อยหัวลงมานะครับผม วัสดุปลูกก็เป็นกาบมะพร้าวครับผมกาบมะพร้าวง่ายๆเลยนะครับผม แบบนี้เลยสำหรับใครที่สนใจสกุลสายที่กำลังจะออกดอกอยู่ตอนนี้ก็จะมีเอื้องสายสามสีเนาะเอื้องสายน้ำผึ้งสายวิสุทธ์นะครับผมสายหลวง สายต่างๆนะครับผมสำหรับสายสามสีวันนี้ที่เพจบาบูสินค้าเกษตรของผมนะครับผม ที่เพจบาบูสินค้าเกษตรของผมหรือที่ช่อง Pos A Channel นี่จัดจำหน่ายอยู่ที่1กิโลกรัม1กิโลกรัมก็จะได้กำแบบนี้เลยนะครับผมกำใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผม800บาทนะครับผม1กิโลกรัม800บาทจัดส่งฟรี จัดส่งฟรีนะครับผมเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะหรือพิเศษเลย4กิโลกรัม 2,000 บาท4กิโลกรัม 2,000 บาทจัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจทักแชทหรือแอดไลน์ทักแชทหรือแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์095 095 941 8988 941 8988 095 941 8988 โทรมาหาผมได้เลยนะครับผมโทรมาหาผมได้เลย สินค้าเรามีตลอดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกล้วยไม้ป่าหายากทุกชนิดอื่นๆหรือเป็นกล้วยไม้ฟาร์มสกุลสายสกุลช้างเป็นเอื้องต่างๆนะครับผมเรามีตลอดจัดส่งให้ถึงบ้านเลยเก็บเงินปลายทางนะครับผม สำหรับท่านใดที่อยากได้หรือไม่สามารถโทรมาหาผมได้ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวทางแอดมินจะโทรกลับนะครับผมทางผมจะโทรกลับไปเองนะครับผมเพื่อสอบถามว่าอยากได้กล้วยไม้ชนิดไหนบ้างนะ เพื่อสอบถามว่าอยากได้กล้วยไม้ชนิดไหนบ้าง กล้วยไม้ป่าเลี้ยงง่ายครับผมกล้วยไม้ป่า เขาจะทนมากจะสังเกตได้ว่ารากเขาเกาะกลุ่มกันเป็นก้อนแล้ว มีความเป็นกอเป็นกลุ่มเป็นก้อนแบบนี้เขาเรียกว่ากล้วยไม้ที่สมบูรณ์ลำต้นอวบอ้วนสวยนะครับผมลำต้นอวบอ้วนสวยนะครับผมจะตายยากอยู่แล้วครับผม ไม้รากอากาศพวกนี้ถ้าเขาอยู่บนภูเขาเป็นปีๆครับผม ถ้าเขาอยู่บนภูเขาเป็นปีๆเนาะถึงฝนจะไม่ตก ถึงฝนไม่ตกเขาก็ไม่ตายครับผม เขาก็ไม่ตายนะฮะเห็นไหมครับผมว่าเนี่ยเขาเคยมีออกดอกและช่อนี้เขาก็จะมีฝักของเขานะครับผมดอกจะค่อนข้างใหญ่สวยเลยแหละนะ สำหรับเอื้องสายสามสีนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะสนใจกล้วยไม้ป่าทุกชนิดหรือสนใจเอื้องสายสามสีตัวนี้นะครับผมทักแชทหรือแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 นะครับผม 0959418988 กำละ1กิโลแบบนี้เลยนะครับผมกำละ1กิโลแบบนี้เลย1กิโล800 บาทจัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผมจัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มพิเศษ4กิโล 2,000 บาทส่งฟรีนะครับผมส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มสินค้ามีตลอดนะครับผมสินค้ามีตลอดนะ ทักแชทแอดไลน์มาได้เลยนะที่เบอร์ 0959418988 สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เอื้องสายสามสี 0959418988